เพศวิถีศึกษา เรื่องการเรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิต เสนอ อาจารย์รินดา ประกอบบุญ อาจารย์ประจำสาขาวิชาพื้นฐานประยุกต์ ขอบเขตเนื้อหา เพศวิถีศึกษา ความหมาย ความสำคัญ การเรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิต ความหมายของทักษะการใช้ชีวิต องค์ประกอบของทักษะการใช้ชีวิต กลวิธีในการสร้างรักษาชีวิต และบทสรุป สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวชาลิสา จุลทอง สาขาวิชาช่างไฟฟ้า 2. นายปัทวี นุรา สาขาวิชาช่างไฟฟ้า และ 3. นายอภิวิชญ์ วงอินทร์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้าค่ะ ต่อไปเราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ
เนื้อหาสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตวัยรุ่นมีความหลากหลาย วัยรุ่นควรจะได้รับ การเรียนรู้ถึงความต้องการของตนเองขณะเดียวกันสิ่งแวดล้อม รอบตัวอาจจะเข้ามามีอิทธิพลต่อการคิดและการวิเคราะห์ วัยรุ่นจึงควรได้รับการฝึกฝนทักษะต่างๆ เพื่อให้ตนเองสามารถตัดสินใจ และสื่อสาร ลองให้ผู้อื่นทราบหรือ ต้องการของตนเอง หรือปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการโดยเฉพาะ ในเรื่องเกี่ยวกับเพศ ศึกษาพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ
ความหมาย เพศวิถีศึกษา คือวิชาการศึกษาที่ว่าด้วยความรู้ ความเข้าใจในเรื่องเพศที่ถูกต้อง เพื่อให้เกิดการยอมรับ การดูแลปฏิบัติรักษาตนเองในเรื่องสุขอนามัย การรู้และเข้าใจถึงพัฒนาการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย อารมณ์ และสติปัญญาตามวัย การสร้างสัมพันธ์ระหว่างวัย ตลอดจนความรู้ความเข้าใจ และการตระหนักถึงความสำคัญของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเอดส์ การดูแลป้องกันลดความเสี่ยงพฤติกรรม และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ทั้งนี้ เพศวิถีศึกษา เป็นคำนิยามความหมายของคำว่าเพศ ในปัจจัยหนึ่ง ซึ่งเพศมีความหมายตามลักษณะ สำคัญ 3 ความหมาย คือ เพศสรีระ เพศสภาวะ และเพศวิถี
ความสำคัญ เพศวิถีศึกษามีความสำคัญต่อการเรียนการสอนของวัยรุ่น คือ ช่วยให้นักเรียนเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการของร่างกายตามธรรมชาติของเพศ การเปลี่ยนแปลงอารมณ์ ความคิด ความรู้สึก และความสัมพันธ์ระหว่างเพศ รู้จักการดูแลรักษาอวัยวะเพศและระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์ รู้และเข้าใจการมีเพศสัมพันธ์ โรคติดต่อ และปัญหาจากการมีเพศสัมพันธ์ ช่วยให้รู้ เข้าใจ และยอมรับในความแตกต่างของเพศ ตลอดจนเป็นแนวทางในการปูพื้นฐานการวางแผน และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตผ่านมิติมุมมองของเพศวิถี ซึ่งประกอบไปด้วย 6 มิติ คือ มิติของความปรารถนา การและประพฤติปฏิบัติและอัตลักษณ์ มิติการนำเสนอร่างกาย มิติของพฤติกรรมและกิริยามารยาท มิติของการดึงดูดทางเพศ มิติของความสัมพันธ์ และมิติของเพศสัมพันธ์ครับ บทบาทของเพศวิถีศึกษาที่สำคัญคือช่วยให้นักเรียนเข้าใจและยอมรับหน้าที่ตามเพศของตนและผู้อื่น เข้าใจความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในฐานะเพื่อน ให้เกียรติกัน สร้างความตระหนักถึงความแตกต่างในลักษณะการนึกคิดและพฤติกรรมทางเพศ และยอมรับความแตกต่างเข้าใจการเลือกคู่เข้าใจการเตรียมตัวรับผิดชอบต่อครอบครัว เข้าใจการเลี้ยงดูบุตรธิดาให้เติบโตเป็นพลเมืองดีของสังคม เพศวิถีศึกษาต้องก้าวข้ามการศึกษาแค่พฤติกรรมทางเพศ และปัจจัยด้านประชากรและสังคม อันได้แก่ ปัจจัยส่วนบุคคล ความรู้ อายุ การศึกษา เพราะเรื่องเพศของผู้คนในสังคมไทยเป็นมากกว่าการมีเซ็กส์หรือพฤติกรรมทางเพศ แต่ต้องเป็นเรื่องของการให้ความหมายความเชื่อ การให้คุณค่าเรื่องเพศ ความรู้ ความปรารถนาทางเพศ อัตลักษณ์ และรสนิยม เรื่องของเพศผู้คนในสังคมไทย ทั้งในพื้นที่ส่วนตัวและการแสดงออกในพื้นที่สาธารณะ และการถูกกำหนดโดยปัจจัยด้านการเมือง สังคม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจครับ
การเรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิต ความหมายของทักษะชีวิต ทักษะชีวิตหมายถึงความสามารถเชิงสังคมจิตวิทยา คุณลักษณะของบุคคลที่ช่วยให้เผชิญสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การอนามัยโลกได้ให้ความหมายทักษะชีวิตว่าเป็น ความสามารถในการปรับตัวและมีพฤติกรรมที่ถูกต้องทำให้บุคคลสามารถจัดการสินค้าในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม เอาทักษะชีวิตมาเผยแพร่ โดยมีวัตถุประสงค์คนรู้จักดูแลตัวเองทั้งด้านร่างกายและจิตใจและอารมณ์ ขอบคุณครับ
องค์ประกอบของทักษะชีวิต การเรียนรู้เรื่องทักษะการศึกษา นำความเข้าใจกับพฤติกรรมการเรียนรู้ 3 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านพุทธพิสัยประกอบด้วย 1. ทักษะด้านความคิดวิจารณ์ วิจารณ์คือความสามารถในการวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลข่าวสารปัญหา และสาธารณะต่างๆรอบตัว 2. ทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์คือ ความสามารถในการคิดออกไปอย่างกว้างขวาง โดยไม่ยึดติดอยู่ในกรอบ 2. จิตพิสัยประกอบด้วย 1. ทักษะความตระหนักรู้ในตนเอง คือความสามารถในการค้นหาและเข้าใจในจุดดีจุดด้อยของตนเอง 2. ทักษะด้านความเห็นใจผู้อื่น ความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกและเห็นอกเห็นใจบุคคลที่แตกต่างจากเรา 3. รักษาด้านความภาคภูมิใจในตนเอง คือความรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า 4. รักษาด้านความมีน้ำใจ รู้จักให้ รู้จักรับ ค้นพบและภูมิใจในความสามารถแตกต่าง 5. รักษาด้านความรับผิดชอบต่อสังคมครับ
4.1.3 กลวิธีในการสร้างทักษะชีวิต 1. ทักษะชีวิตทั่วไป คือความสามารถพื้นฐานที่ใช้เผชิญปัญหาปกติในชีวิตประจำวัน เช่น ความเครียด สุขภาพ การค้นพบเพื่อน การปรับตัว 2. ทักษะชีวิตเฉพาะ คือความสามารถที่จำเป็นในการเผชิญปัญหาเฉพาะ เช่น ยาเสพติด โรคเอดส์ ไฟไหม้ น้ำท่วม และการถูกละเมิดทางเพศ สรุป ทักษะชีวิตเป็นทักษะที่ทำให้คนรู้จักดูแลตนเอง ทั้งทางร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ ซึ่งจะส่งผลให้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข และไม่เป็นภาระสังคม และได้นำไปใช้เพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เกิดการพัฒนาตนเอง ในความคิด การตัดสินใจ การสื่อสาร การปรับตัว การจัดการกับความเครียดและอารมณ์ในการแก้ไขปัญหา